ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปักธง ทิศทางไทยครับ 1 ทุ่มครึ่ง นะฮะในช่องทางสถาบันทิศทางไทยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม การ ไต่สวนคดีชั้น 14 ของทักษิณชินวัตรใน นัดที่ 2 ก็เสร็จสิ้นนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ตาม ข้อมูลที่ปรากฏออกมา ที่ศาลท่านอนุญาตให้ นำเสนอได้นะครับเราก็ค่อยๆเห็นนะฮะความชัดเจนว่าเกิดอะไรอย่างไรขึ้นบ้างเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับนะฮะผมไล่ตั้งแต่ ครั้งแรกก่อนนะครับในวันที่ 4 กรกฎาคม นะฮะตอนนั้นมีการ เรียกพยานนะครับ ไปไต่สวน 5 ปากเป็นกลุ่มแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะฮะมี พยานปากแรกคือแพทย์หญิง รวมทิพย์สุภานันท์นะฮะนายแพทย์ณัฐพรปิยศิลป์ นะฮะ และก็นายทันพิสิทธิ์ขบวน ซึ่งเป็นพยาบาลเวรนะฮะปัจจุบันนั้นย้ายไปประจำอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสังวาลจังหวัดสุโขทัย และก็มีพยาบาลอีก2 คน นะครับซึ่ง มีชื่อปรากฏกรมราชทัณฑ์ให้ชื่อมาว่าได้มีส่วนในการ ช่วยเหลือตรวจร่างกาย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือไม่ได้เข้าไป ถูกเรียกตัวให้เข้าไปช่วยเหลือแต่อย่างใดก็2 ปากหลังก็นะครับศาลไม่ได้ถามอะไรมาก นะครับจากข้อมูลที่ปรากฏออกมานั้นนะฮะเราจะพบว่า พยาน ที่เป็น กลไกสำคัญนะครับ สำหรับเหตุการณ์ในคืน 22 ต่อเนื่อง 23 สิงหาคม 2566 ส่งตัวทักษิณไปชั้น 14 นั้นก็คือนายทันพิสิทธิ์ขบวน พยาบาลเวร นะฮะรายละเอียด เป็นแบบไหนอะไรอย่างไรนั้นเนี่ย คุณหมอวรงค์ แล้วก็ดร.สมชายแสวงการได้เล่า กับผมนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมไปลองดู ในคลิปก่อนหน้านี้ได้ในรายการ Thai Move Special Talks นะฮะ ตอนนั้นครับนะศาลท่าน นะฮะไม่อนุญาตให้มีการ นะนำเสนอแบบคำต่อคำ ก็ได้มีการเล่าแบบสรุปประเด็นนะครับแต่สิ่งที่เราทำให้เห็นความชัดเจนก็คือ นะฮะนายทันพิสิทธิ์ขบวนนี่แหละ นะฮะพยาบาลเวรตัวเล็กๆซึ่ง ประจำนะครับโรงพยาบาลราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ในตอนนั้นนั่นแหละซึ่ง เป็นกลจักรเป็นกลไกสำคัญในการดำเนินการในคืนนั้น นะฮะแต่ มันไม่มี เพียงแค่นั้นครับท่านผู้ชม นะ เพราะในการไต่สวนเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่านะฮะศาลท่านก็ได้เรียกไต่สวนพยานทั้งหมด 9 ปากนะครับชุดนี้เป็นชุดพัสดีและผู้คุม นะฮะปรากฏว่าในพยาน 9 ปากนั้นนะฮะ มีหนึ่งในสัญญาวงหินกองเป็นพัสดีเวร ซึ่งอยู่เวรในวันที่ 22 สิงหาคมนั่นแหละอีกคนหนึ่งก็คือนายสมศักดิ์บุตรดีคำเป็นผู้ช่วยพัสดีและหัวหน้าเวรคนที่1นะฮะคนที่ 3 ก็คือนาย จารุวัฒน์เมืองไทย คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุม นายทักษิณในคืนวันที่ 22 ไปส่งโรงพยาบาลตำรวจ นะฮะตำแหน่งของนายจารุวัฒน์เมืองไทยนั้นเป็นนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นะฮะ คนต่อมาครับท่านผู้ชมคนที่ 4 ก็คือนายธีรศักดิ์คงหอม ก็เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุม นะฮะ นายทักษิณไปส่งโรงพยาบาลตำรวจเหมือนกัน คนที่ 5 นายเทวรุตสุนทร คนนี้โดยตำแหน่งเป็นนักอบรมฝึกวิชาชีพพิเศษเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุม ตัวนายทักษิณ ไปส่งโรงพยาบาล นะฮะคนที่ 6 คนที่ 7 คนที่ 8 คนที่ 9 นะครับ นายนพรัตน์ ไกรแสวง นายเจนวิทย์เรือนคำ นายศิวพันธ์มูลกัน และนาย นิพัชชนหินสุขนะกลุ่มนี้เป็น เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายทักษิณช่วงที่อยู่ที่โรงพยาบาล ตำรวจครับท่านผู้ชม นะฮะ เราก็จะเห็นนะครับนะฮะ ต้องถ้านับ การไต่สวนในครั้งแรกด้วยนั้นเนี่ยนะฮะก็คือผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครท่านปัจจุบันนะครับเนี่ยมาถึงกลุ่มแพทย์พยาบาลและมาถึงกลุ่มพัสดีและผู้คุม ก็จะมีนะฮะ ทั้งหมดเนี่ย9 10 11 12 13 14 15 15 ปากแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะที่ศาลได้เรียกไปไต่สวนนะฮะ ทีนี้ครับท่านผู้ชมประเด็นอยู่ที่ว่านะฮะ จะนำเสนอรายงาน แบบครั้งแรกที่มีการไต่สวน ท่าน ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครคนปัจจุบัน อันนี้ ศาลท่านไม่อนุญาตเพราะเป็นการรายงานแบบคำต่อคำ นะฮะ เลยในครั้งหลังเนี่ยนะฮะ ก็ได้มีการสรุปประเด็น นะฮะ แต่เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นอีกนะฮะแต่การสรุปประเด็นในครั้งหลังเนี่ยนะฮะ รายงานได้ และก็ทำให้เห็นว่าคนที่มี นะครับ เป็นคนจักรสำคัญเป็น key person เป็นคนที่ดำเนินการ นะฮะ ในส่วนของแพทย์และพยาบาลก็คือนายทันพิสิทธิ์ขบวน ทีนี้มาในส่วนของผู้คุม นะฮะและพัสดีเนี่ย ปรากฏว่าคนที่เป็นกลจักรสำคัญนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ตอนแรกเลยผมนึกว่าเป็นพัสดีนะครับนายสัญญาหรือนายสมศักดิ์บุตรดีคำในสัญญาวงหินกอง ซึ่งเป็นพัสดีเวรในวันนั้นแต่ปรากฏไม่ใช่ครับท่านผู้ชม กลายเป็นว่านะครับคนที่ ถูกโฟกัสอันนี้ จากคนที่ ไปฟังอยู่ในวันนั้นนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ยกลายเป็นนาย จารุวัฒน์นะครับ เมืองไทยครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่นะครับควบคุมตัวนายทักษิณไปส่งที่โรงพยาบาล ตำรวจ นะฮะ รายละเอียดอะไรอย่างไรนั้นเนี่ยนะฮะ เพื่อไม่ให้ละเมิดอำนาจศาลนะครับศาลท่านจะถามนายจารุวัฒน์จะตอบ แบบไหนอะไรอย่างไรขออนุญาตท่านผู้ชมนะฮะ ยังไม่นำเสนอ นะฮะทั้งที่ ก็พอทราบแล้วล่ะ ว่าคำถามและคำตอบนั้นเป็นอย่างไรแต่เพื่อนะครับเราเคารพ คำสั่งของศาล นะครับ แต่มีประเด็นที่ต้อง ย้ำครับนะฮะและน่าสนใจ นะฮะว่าในการไต่สวนนายจารุวัฒน์นั้นเนี่ยนะ ศาลได้ย้ำกับนายจารุวัฒน์หลายครั้งครับ ว่า ให้ตอบให้ตรง กับคำถาม ให้เบิกความ ให้ชัดเจน นะฮะ โดยในบรรดา พยานชุด หลังสุดนะครับ9คน ศาลได้ใช้เวลาไต่สวนนายจารุวัฒน์นั้นเนี่ยนานที่สุดก็คือ1ชั่วโมง ขณะที่พยานรายอื่นๆนั้น ศาล ไม่ได้ใช้เวลาไต่สวนนานมากนักนะครับ ก็ทำให้เห็นแล้วครับท่านผู้ชมเราก็จะเห็นกลไกสำคัญ เพิ่มขึ้น นะฮะจากกรณี การไต่สวนแพทย์พยาบาลกลุ่มแรกเนี่ย ก็จะเห็นว่าคนที่เป็น key person นะฮะดำเนินการก็คือพยาบาลเวร นะ มาในกลุ่มผู้คุมนั้นเนี่ยก็เป็น นะฮะ เจ้าหน้าที่ เป็นเจ้าหน้าที่ผู้คุมซึ่งโดยตำแหน่งนั้นนะครับเป็นนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นะฮะ ซึ่ง ย้ำอีกทีครับเมื่อศาลท่านย้ำ หลายครั้งย้ำว่าหลายครั้งนะครับ กับพยาน ว่าให้เบิกความให้ตรงกับคำถาม และให้เบิกความให้ชัดเจน นานนับเป็นชั่วโมงที่ศาลท่านได้ไต่สวนนี่แสดงว่าคนนี้เอาละครับมี ประเด็นแน่นอน นี่แหละครับท่านผู้ชมนะฮะ กลไกการไต่สวนซึ่ง ต้องใช้ระบบซึ่งผมเรียกว่านะครับเป็นการ ระบบไต่สวนซึ่งต่างจากระบบกล่าวหาอันเป็นขั้นตอนในการนะครับขึ้นโรงขึ้นศาลอย่างที่เราคุ้นเคยกัน ตรงนี้นี่เองเนี่ยนะฮะ มันจะค่อยๆทำให้เห็นความจริง ปรากฏขึ้น เรื่อยๆนะครับนะฮะนี่ขนาด ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลนะครับ ไม่ได้นำข้อความที่มีการไต่สวนกันมารายงาน เราก็เห็นแล้วอ๋อคืนนั้นนะ มีใครทำอะไรอย่างไรและใครเป็นคนดำเนินการที่สำคัญ นะฮะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วครับท่านผู้ชม ว่าทั้งพยาบาลเวรนะฮะ ทั้งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ย ล้วนเป็นตำแหน่งที่นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายถามว่าแหมท่านผู้ชมคิดว่าจะกล้านะฮะ ดำเนินการอะไรอย่างไร ซึ่งทำให้เกิดประเด็นหรือทำให้เกิดคำถาม นะมากมาย ในทางความถูกต้องทางกฎหมายตามมาหรือเปล่า กล้าทำอะไรผิดกฎหมายกล้าทำอะไรซึ่งไปละเมิดบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า คือ ถึงเขาจะยืนยันนะครับว่าทั้งหมดเป็นไปตามกระบวนการเนี่ยแต่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับท่านผู้ชมจนกว่าในที่สุดความจริงมันจะได้เปิดเผยออกมานะครับ นี่แหละฮะนี่คือ เราจะค่อยๆเห็นความกระจ่างความชัดเจนใครเป็นใครทำอะไรอย่างไรในคืนนั้น และกระบวนการการส่งตัวนักโทษไปที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเนี่ยนะฮะมันเกิดอะไรอย่างไรขึ้นบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนะครับกระบวนการการไต่สวนศาลท่านมีวิธีที่จะนะฮะทำให้ความจริงนั้นปรากฏขึ้นมานะฮะ ย้ำนะครับว่าศาลท่านเป็นคนซักนะฮะ ไม่ใช่ทนาย ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือทนายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าซักเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับ ซักหรือถามนำ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อนะครับลูกความของตัวเอง นะแล้วต้องถามจี้หรือถามค้านเพื่อ ให้คู่ความนั้นนะเกิดเขาเรียกว่าคำให้การซึ่งนะครับ ตัวเองเสียประโยชน์แต่กรณีนี้ไม่ใช่นะครับศาลท่านถามเอง จึงทั้งหมดทั้งมวลครับท่านผู้ชมนำไปสู่นะครับคำร้อง คำขอ ของทนายความของ คุณทักษิณ คุณวิญญัติ ชาติมนตรีนะครับนะฮะ ว่าได้ขออนุญาตให้ศาล นะไต่สวน คดี คุณทักษิณชั้น 14เนี่ย ให้เป็นการไต่สวนลับ เป็นการไต่สวนในทางลับ นะฮะท่านผู้ชม ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า ทนายก็ได้อ้างเหตุผลแล้วครับนะฮะ ชี้มาที่คุณหมอวรงค์ซึ่งมาคุยกับผมนี่แหละ นะฮะ ชี้มาที่นะฮะ หมอตุล นะฮะว่าได้เอาเรื่องคำเบิกความไปเผยแพร่ ต่อสาธารณชน นะฮะ เลย ยกเรื่องนี้ขึ้นมา ร้องขอต่อศาล ว่าการไต่สวนที่จะดำเนินการต่อไป ตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งเป็นนัดที่3นะครับท่านผู้ชมขอให้เป็นการไต่สวนลับหรือเป็นการไต่สวนในทางลับ ปรากฏว่าศาลท่าน ไม่อนุญาตครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะศาลท่านไม่อนุญาตนะฮะศาลท่านนะครับเนี่ยนะ บอกแบบนี้ครับนะฮะ ตามที่มีการเผยแพร่ออกมานะครับเนี่ยนะฮะ เนื่องจากนัดที่แล้วศาลมีคำสั่งให้คู่ความและผู้เข้าฟังการพิจารณาคดีงดเว้นการเผยแพร่คำ เบิกความพยานบุคคลและพยานเอกสารที่ศาลไต่สวนปรากฏว่ายังมีผู้เข้าฟังการพิจารณาคดีและผู้สื่อข่าวบางรายนำคำเบิกความของพยานไปโฆษณาเผยแพร่ต่อสาธารณชนผ่านสื่อช่องทางต่างๆต่อไปสำคัญนะครับท่านผู้ชมศาลจึงกำชับคู่ความและผู้เข้าฟังในการพิจารณาคดีให้ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลอย่างเคร่งครัดครับท่านผู้ชม ทีนี้ ศาลท่านสั่งว่ายังไงนะครับในวันนั้นเนี่ยที่ท่านสั่งเนี่ยท่านสั่งแบบนี้นะฮะอันหนึ่งมีการนำข้อเท็จจริงจากการเบิกความของพยานซึ่งศาลไต่สวนในนัดก่อนออกไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนในลักษณะคำต่อคำ ผ่านสื่อช่องทางต่างๆซึ่งอาจทำให้พยานบุคคลที่จะมาเบิกความในลำดับถัดไป ได้ทราบข้อเท็จจริงที่พยานคนก่อนได้เบิกความไว้ ย้ำตรงนี้นะครับนะฮะนี่คือเหตุผลของศาลนะครับนะฮะ และอาจทำให้ศาลไต่สวนแล้วได้ข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ คือมีผลกับรูปคดี รวมถึงอาจนำคำเบิกความของพยานดังกล่าวไปวิเคราะห์หรือให้ความเห็นในทางคดีจนก่อให้เกิดความสับสนแก่สังคมได้ นะฮะประกอบกับข้อมูลด้านสุขภาพของจำเลยเป็นข้อมูลส่วนบุคคล นี่เหตุผลนะครับ นะฮะ1 2 3 4เหตุผล ศาลให้คู่ความและผู้เข้าฟังการพิจารณาคดีงดเว้นการ เผยแพร่โฆษณาคำเบิกความของพยานบุคคลและพยานเอกสารที่ศาลไต่สวน นะฮะ ห้ามเผยแพร่เบิกความ พยานบุคคลและพยานเอกสาร นะฮะนี่ ก็ได้รายงานนะฮะเฉพาะ นะฮะเท่าที่ มีข่าวปรากฏออกมา เช่นว่าใครไปบ้างอะไรอย่างไรแต่ไปให้การอย่างไรอันนี้เผยแพร่ไม่ได้ อันนี้ก็ว่ากันนะครับตามคำสั่งตามที่ศาลท่านขอร้องมาและก็เราจะดำเนินการตรงนี้อย่าง เคร่งครัดครับท่านผู้ชม นะฮะ ทีนี้เมื่อศาลสั่งแบบนี้ก็อย่างว่าแหละครับย้อนกลับไปนะฮะทางทนายของคุณทักษิณก็บอกว่าถ้างั้นขอเป็นการไต่สวนลับ นะฮะก็เหมือนกับว่า หมอวรงค์พี่เอสมชายหมอตุล เนี่ย นี่พูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับคือพวกนี้ห้าม ไม่ต้องให้มาเข้าฟัง นะ แต่ปรากฏว่านะฮะ ศาลท่านไม่ อนุญาตครับให้เป็นการไต่สวนลับสองเรื่องสองประเด็นนะครับท่านผู้ชม ศาลนะฮะท่านห้าม เผยแพร่คำเบิกความของพยาน และ พยานเอกสาร แต่ท่านไม่ ห้ามนะครับเนี่ย การไต่สวน แบบเขาเรียกว่ากึ่งเปิดเผย นะฮะ คือถ้าท่านบอกว่าห้ามเผยแพร่และการไต่สวนต้องเป็นการไต่สวนลับนี่อันนี้ก็ เป็นประเด็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การไต่สวนนั้นเนี่ย บุคคล ทั่วไปนะครับซึ่งได้แจ้งความจำนงขออนุญาตต่อศาลสามารถเข้าฟังได้เพียงแต่ห้ามเอา สิ่งที่ได้ปรากฏอยู่ในห้องไต่สวนนั้นมาเผยแพร่ต่อสาธารณชน ต่อเท่านั้นเอง คุณวิญญัตินั้นเสนอให้ ไปแบบสุดเลยคือให้เป็นลับไปเลย นะฮะซึ่งศาลท่านไม่ อนุญาตนะครับท่านผู้ชม ให้เข้าใจตรงนี้นะซึ่งสิ่งที่ เป็นผลดีก็คือว่า เราจะค่อยๆเห็นครับนะฮะว่านะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ใครทำอะไรอย่างไรแม้จะไม่ได้เห็นในรายละเอียดแต่ก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นค่อยๆเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ก็ต้องรอครับ จนกว่าศาลท่านจะไต่สวนเสร็จสรรพนะฮะ แล้วก็มีคำสั่งออกมาตรงนั้นค่อยมาว่ากันอีกที ว่าท่านจะว่ายังไงนะฮะทีนี้ครับนะฮะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม นะฮะตรงนี้ต้องเอาไว้ชัดนะฮะ เพราะสำคัญมันจะเกี่ยวกับการไต่สวนทั้งหมด ที่ยังเหลืออยู่ นะฮะ ปรากฏว่ามีท่านนะฮะ อดีตผู้พิพากษาครับนะฮะ ท่านวัดติ่งสมิท ท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาท่านได้อธิบายให้ฟัง ว่า นะครับ การไต่สวนนะฮะ แบบปกติ หรือการไต่สวนในทางลับเนี่ย มันต่างกันตรงไหน นะฮะมันคืออะไรการพิจารณาคดีเป็นการลับ นะฮะ ท่านก็เริ่มจากการอธิบายในเบื้องต้นก่อนครับว่าปกติ คดีแพ่ง ต้องกระทำดำเนินการสืบพยานต่อหน้าคู่ความที่มาศาลโดยเปิดเผย นะฮะคดีอาญาต้องดำเนินการโดยเปิดเผยต่อหน้าจำเลย นะฮะ ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเข้าฟังการพิจารณา คดีของศาลได้ แต่นะครับมีข้อยกเว้นบางประการ ที่ศาลท่านอาจจะสั่งให้พิจารณาเป็นการลับได้ ในคดีแพ่งตัวอย่างก็เช่น นะฮะเพื่อความเหมาะสมเพื่อ คุ้มครองประโยชน์สาธารณะเช่นกรณีการละเมิดจากการถูกข่มขืน การ ฟ้อง ขอหย่า การฟ้องชายชู้ หรือ คดีอันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในคดีอาญานั้นเนี่ย คดีที่ศาลท่านอาจจะพิจารณาให้มีการไต่สวนนะครับหรือการนะ ดำเนินการเป็นทางลับได้เนี่ยก็คดีที่อาจจะเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของประชาชน เป็นเพื่อป้องกันความลับอันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประเทศไม่ให้ล่วงรู้ถึงประชาชน นะฮะอาจจะมีคดีเช่น บางรูปแบบนะครับคดีข่มขืนกระทำชำเรา นี่ อันนี้อาจจะป้องกันนะครับ สิทธิ ของผู้เสียหาย คดีดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้าย ต่อ พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการคือคดี 112 นะฮะหรือคดีที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความปลอดภัยความมั่นคงของราชอาณาจักรนี่ ทีนี้ครับเนี่ยคดี 112เนี่ยผมลองไปค้นมาดูนะฮะท่านผู้ชม ปรากฏว่าก็เคยมีเคสนะฮะซึ่งศาลนะฮะท่าน กำหนดนะครับให้เป็นการไต่สวน ก็ไม่ถึงกับลับแหละครับแต่เป็นลักษณะกึ่งเปิดเผยแต่ห้ามจด เช่นคดีนะครับเนี่ยนะฮะ ของ กลุ่มทะลุฟ้า นะฮะคดีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์กลุ่มฟรีอาร์ตนะฮะ ศาล ท่านได้กำหนดนะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่นะครับประมาณเดือน เมษายนนะฮะถึงมิถุนายนนะฮะ2564 ต่างกรรมต่างวาระนะครับท่านผู้ชม ก็คือเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ศาลท่านห้ามบันทึกภาพและเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะฮะ ห้ามนะครับเนี่ย ห้าม บันทึกข้อความคำพูดของผู้พิพากษาพยานทนายความรายละเอียดคำเบิกความ นะฮะ ก็คือห้ามจด นะฮะ แล้วก็ห้ามไม่ให้คู่ความนะครับที่อยู่ในห้องพิจารณาลุกขึ้นแถลงการทำอะไรโดยไม่ได้ขออนุญาตศาล นะฮะผู้ใดฝ่าฝืน การกระทำดังกล่าวก็อาจจะถือว่าผิด ฐานละเมิดอำนาจศาลนะฮะอันนี้ก็ลักษณะไม่ลับแต่เป็นการห้ามบันทึกกระทั่งห้าม จด คำเบิกความหรือคำถามหรือคำพูดของผู้พิพากษา ใน นะครับการสืบพยานที่เกิดขึ้น ซึ่งต่อไปนะครับคดีชั้น14ของคุณทักษิณก็จะเป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ยกตัวอย่างคดี112เนี่ยกลุ่มทะลุฟ้า นะฮะกลุ่มฟรีอาร์ตเนี่ยศาลท่านก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือเพื่อให้เห็นที่นะครับ ท่านวัดติงสมิธเนี่ยท่านยกตัวอย่างว่ามันมีเคสมันมีกรณีแบบนี้นะ112ศาลท่านอาจจะพิจารณาให้การพิจารณาเป็นความลับได้ นะฮะ นะแต่จริงๆก็ไม่ได้ดำเนินการถึงขนาดนั้นเป็นลักษณะเขาเรียกว่ากึ่งเปิดเผย นะห้ามจด นะ คำพูดคำเบิกความออกมานะซึ่ง นะครับถ้าศาลท่านสั่งให้พิจารณาเป็นทางลับ ก็จะมีเฉพาะคนเหล่านี้แหละครับที่จะอยู่ในห้องพิจารณาได้ นะหนึ่ง มีใครบ้าง โจทก์และทนายความ สองจำเลยและทนายความ สามผู้ควบคุมตัวจำเลย สี่พยานผู้ชำนาญการพิเศษ ห้าล่าม หกบุคคลผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้องและได้รับอนุญาตจากศาล 7พนักงานศาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแก่ศาลแล้วแต่เห็นสมควร นี่นะฮะก็เท่านี้นะฮะก็อย่างที่บอกครับเนี่ยถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยนะฮะ บุคคลภายนอกประชาชนทั่วไปเนี่ย ห้ามเข้าฟังการพิจารณาคดี นะฮะ ซึ่งทนายคุณทักษิณต้องการแบบนี้แหละแต่ศาลท่านไม่อนุญาต นะฮะท่านผู้ชมนะฮะทีนี้ถ้าเราอยากจะให้นะครับพี่เอคุณหมอวรงค์นะฮะหมอตุล เนี่ย คุณชาญชัยเนี่ยไปนั่งฟังอยู่นะ ฮะ ก็ต้อง ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลครับท่านผู้ชม นะฮะอย่างน้อยเนี่ย พี่เอนะครับกลุ่มของคุณชาญชัยกลุ่มของคุณหมอวรงค์เนี่ย ก็ได้ร่วมเป็นพยาน นะ และก็ถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วอย่างพี่เอสมชายเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้ว นะฮะเพียงแต่เอามาพูดตอนนี้ไม่ได้ นะว่าคำเบิกความของแต่ละคน เนี่ยมันตรงกับที่เคยไปให้การกับคณะกรรมาธิการของพี่เอเอาไว้หรือไม่ แบบนี้ นะฮะ ซึ่ง ให้มี บุคคลนะครับซึ่งเคยทำ สำนวนหรือเคยสืบ เคยไต่สวนนะเคยหาข้อเท็จจริงในคดีชั้น14ของคุณทักษิณแล้วไปนั่งฟังอยู่ด้วยอันนี้ดีกว่าเชื่อเถอะครับท่านผู้ชมนะอย่างน้อยเมื่อกระบวนการการไต่สวนเสร็จสิ้นลงเนี่ยนะเดี๋ยวพี่เอก็คงจะมาเล่าให้ฟัง แม้ว่าวันนี้2วันนี้นะครับช่วงเดือนนี้อาจจะเล่าไม่ได้ เคารพศาล เคารพคำสั่งศาลไม่ละเมิดอำนาจศาล แต่นะครับดีกว่า ซึ่งเราแน่นอนว่ามีความจริงอยู่กับมือเราแล้วล่ะแต่เพียงแต่เชื่อฟังศาล ยังไม่เอามาพูดยังไม่เอามาเปิดเผยกันเท่านั้นเองแต่มันจะค่อยๆเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับท่านผู้ชม นะอ่ะ ต่อมาครับท่านผู้ชมทางนะครับท่านวัดติงสมิธเนี่ยก็ได้อธิบายต่อ นะ ประเด็นกฎหมายก็คือกฎหมายที่ให้อำนาจศาลในการพิจารณาคดีอาญาเป็นทางลับเนี่ยขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่เคยมีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยแล้วคำวินิจฉัยนะฮะว่าไม่ขัดแย้ง นะฮะอันนี้อะไรผมไปเร็วๆเลยนะฮะ ต่อมาครับนะฮะเป็นความเห็นของท่านวัดติงสมิธครับ นะฮะ ว่าคดีชั้น14ของคุณทักษิณไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของประชาชน หรือเพื่อป้องกันความลับอันเกี่ยวกับความปลอดภัยของประเทศมิให้ล่วงรู้ถึงประชาชน จึงไม่เข้าเหตุที่ทนายจำเลยจะขอให้ศาลฎีกาไต่สวนเป็นทางลับได้ที่ศาลฎีกาไม่อนุญาตให้ไต่สวนเป็นทางลับนั้นจึงชอบแล้ว และสุดท้ายครับการพิจารณาคดีทักษิณชั้น 14 โดยเปิดเผย จะทำให้ประชาชนได้รู้ว่ามีความลับอะไรที่ซ่อนเอาไว้มานานแล้วหรือไม่ ผลของการพิจารณาย่อมทำให้ประชาชนมีความเชื่อถือและศรัทธา ในองค์กรยุติธรรม นะฮะวัดติงสมิตนักวิชาการอิสระ วันที่ 9 เดือน 7 2567 อ่ะนี่แหละครับท่านผู้ชมเอามาลำดับเอามานำเสนอให้ฟังนะครับให้ชัดเจนในเรื่องนี้ นะฮะเพื่อที่จะให้นะครับ คุณหมอวรงค์พี่เอคุณชาญชัยได้ไปนั่งฟังแทนพวกเรา ก็อดใจกันไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ มี ความจริงอยู่กับฝั่งเรา ได้ไปฟังได้ไปเห็นความจริงแน่นอนแหละแต่ศาลท่านขอไม่ให้เอามาเผยแพร่ก็อดใจรอกันไว้สักนิด นะแต่เชื่อแน่ครับว่าความจริงนั้นย่อมเป็นความจริงและไม่หนีหายไปไหน และคนที่ต้องการที่จะปกปิดซ่อนเร้นนะครับมีความลับเยอะแยะมากมาย นะฮะ ไม่กล้า นำมานะครับให้ประชาชนให้สาธารณะได้รับรู้เนี่ยนะฮะ ถึงวันนี้ครับนะฮะมันจะค่อยๆ ถูกนะครับตี ถูกแสงสว่างของความจริงนั้นเนี่ยนะส่องไป แล้วก็จะค่อยๆนะครับหมดแรงหมดกำลังลงไปเองแหละครับในไม่ช้าวันนี้ฝากกันเอาไว้เท่านี้ครับเรื่องมันประมาณนี้ขอบคุณครับ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI